สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เรา เคยเล่นนะครับ เคยเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ที่ เพื่อนๆ ที่เคยเรียนด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ค่อยๆทยอยหายไปไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันแล้วนะครับ แต่วันนี้ เราจะกลับมาเล่นกันนะครับ แต่เรามาคนเดียว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราสุ่มหาเพื่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการเล่นนะครับของผมนะครับ น่าจะไม่ได้เล่นมา น่าจะผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติกัน สำหรับซีซั่นปัจจุบันนะครับ เรายังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เล่นไป0ครั้งนะครับ แล้วก็ ซีซั่น ดูตรงไหน อ๋อ ซีซั่น ดูซีซั่น ก่อนหน้านี้นะครับ มีเล่นไป9แมตช์นะครับ เล่นไป7 อันนี้คือส่วนมากจะเล่นกับลูกนะครับ เล่นกับลูกชายนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ห่างหายไปนานมาก มีเล่น ซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็มีเล่นบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับ แบบโซโล่นะครับ เดี๋ยวหาทีม สุ่มไปนะครับ แล้วก็มาดูว่า เรายังจะยิงได้หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค เราไป map ไหนดี เอา map ซันฮอกไหม ซันฮอก หรือจะเอาลีวิก เอาซันฮอกแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ จะไปแบบจับคู่ ไม่จับคู่ไม่ได้นะครับ เราจะไปลีวิก map เล็กๆ ไปลีวิก map เล็กๆดีกว่า โอเคนะครับ จัดอันดับครับจับคู่ พร้อมแล้วเราก็ ไปกันเลย โอ้โห เราเป็นคนกระโดดเลยเนี่ย เพื่อน เพื่อนลงไหนเพื่อน นี่ อันนี้อะไรเนี่ย คิมสันคัสเซิลนะครับ กับหมู่บ้านหมาป่า เราจะลง ไหนดีเพื่อน ลงตรงนี้เลยไหม คิมสันไหม แบบว่าแตกแล้วก็แยกย้าย เราต้องให้เพื่อนแบกนะครับ ดูกันนะครับคิมสัน ผมจำระยะที่เรากระโดดไม่ได้แล้วนะครับว่ามันกระโดดเท่าไหร่นะถ้าเป็นแผนที่ตัวนี้ น่าจะ400หรือเปล่า นะครับนะประมาณสัก400แล้วค่อยโดดนะครับมันจะถึง400ไหมเนี่ย600เอาเราโดดผิดทางอีก เอา <laughs> โอ้บ้าพระเจ้าเดี๋ยว พระเจ้าเราจะลงไหนขอโทษทีเพื่อน <laughs> โอ้โหโดดผิด เพื่อนโทษทีนะเพื่อน เกมแรกก็โชว์ <laughs> เพื่อนซะแล้วนะครับแต่เพื่อนเขาไม่รู้จักกันกับเรานะครับแค่เราเงียบๆเอาไว้นะครับ เพื่อนจะไปเลยเลยเพื่อน
I need a weapon.
โอเค ไม่ว่ากัน อันนี้มันมีอะไรแผนที่ดูดิ มันจะบอกเราว่าแผนที่มันมีสมบัติอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหปืนที่เรามีนะครับ MK12 เอาอันนี้ไปก่อน โอเค ไหนสมบัติ อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ เพื่อนสมบัติอยู่ไหนเพื่อน มีเลสโซนด้วยนะครับเราต้องระวังเลสโซนนะ ตรงหัวเนี่ยซวยเลยนะ น่าจะเอาไป ของไม่มีอะไรเหรอไหนกล่องสมบัติมันบอกเราว่าอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนตรงไหนเพื่อน ต้องไปอีกเหรอ เราจะไปโดนยิงไหมเนี่ย เปิดยังไง โอ้มี M4 จริงๆด้วยครับ เดี๋ยวนะเรานอนก่อน เราเปิดกระเป๋า เราก็ใช้ M4 นะครับ อันไหนไม่ใช้เราก็ทิ้ง โอเค โอ้โหบอทยังไม่มีให้เรายิงเลยเนี่ย เพื่อน เราอยู่ตรงไหนเพื่อน ตอนนี้เรา ยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่า <laughs> ก็เราก็ไม่ค่อยได้เล่น จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เราเฝ้าเสาตรงนี้ให้เพื่อนดีหรือเปล่า ตอนนี้เรายังไม่ได้ลั่นไกลสักนัดเลยนะครับ มีสโคปแล้วมีของ มีของ อุ๊ย จริงๆเราชอบกระบอกนี้นะ เพื่อน เราชอบกระบอกนี้นะเพื่อน เพื่อน เดี๋ยวขอใช้ก่อน อันนี้ทิ้งไปนะครับ อันนี้ปืนแต่ง โอ้โห XT เหมือนกัน นี้ใช้ได้นะครับ เราจะใช้ปืน2กระบอกนี้แล้วกันนะครับ นี่เลสโซนอยู่ หมดไปแล้วกัน ได้หมดนะครับ ทั้ง2กระบอกนะ ไม่ว่าจะเป็น M7 กับ M4 <laughs> เพราะว่ามันเป็น XT ปืนที่มันแต่งมาแล้วนะเฮ้ย มีคน โอ้ย เพื่อนเรา ตกใจหมด เพื่อนขี่อะไรมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สโคปที่เราถนัดนะครับ คือ เราไม่ถนัด red dot เราจะเน้น holo แล้วเพื่อนเราไปไหน เพื่อน เราไม่ไปหานะเพื่อน เราอยู่ใกล้ๆกันไว้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวนะครับ เรารอดักยิงเผื่อมีคนมาเสา แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนเราเข้าวงนะครับ แล้วเราก็กินยารอ ไหนยามันกินยังไง โอ้โห มียาเม็ดอันเดียว อันนี้เพื่อนคงบ่นว่า โดดอะไรเนี่ย ทำไม mark จุดหนึ่งโดดอีกจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อน mark เอาไว้ตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ได้โดดนานครับ ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อน เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วครับ ตอนนี้เราตั้งใจจะรอชุบ แต่เราต้องวิ่งแล้วครับ ไปดักอยู่หน้าวงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูด้วยนะครับ เผื่อมีตัวมาดักเรา อ๋อ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้
Help!
เฮ้ย นั่นไง เพื่อนเราเพิ่งออกจากเสามา
Attack the mark. Attack the mark. Help!
ผมว่าเรา ไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่าครับ
Please recall me.
ใจเย็นเพื่อน เราเฝ้าเสาดีแล้วนะครับ <laughs> เราเฝ้าเสาดีแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรายังเป็นมือใหม่หัดขับ
I'm recalling a teammate.
นี่ไงประโยชน์ของเราคือเรียกเพื่อน ลงมาเพื่อน
Thanks.
โอเค ตะกี้เหมือนมีตัวขี่ม้านะครับ ที่มันวิ่งมาใกล้เราอะ เพื่อนเราลงตรงไหน เพื่อนเราลงตรงกลางเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนลงไป เรายังต้องการแม็กดำยาด้วย โอ้โห เรายังไม่มีนี่เหรอ โอ้โห วงบีบไปนู่น ตรงกลางเลยนะครับ เฮ้ย คนเหลือ6คนเองเหรอ เรายังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เพื่อน โอ้
Don't give up.
ย
Your teammates can still recall you.
เรียบร้อย เลย เพื่อน recall ได้อยู่แล้วเพื่อนโอ้ recall ได้เพื่อนเรียกหน่อย เพื่อนเรียกหน่อยเพื่อน
Marked a location. Marked a location.
เพื่อนเรียกเราหน่อยเพื่อน เราเรียกนายนะเพื่อน โอ้ตะกี้เราหันไปยิง
I'm recalling a teammate.
ไม่ทันนะครับ
Thanks.
มาแล้ว เราลงตรงกลางไปเลย นี่ไงมี airdrop ตกด้วย เพื่อนเอาไปหมดเลยเหรอ นี่คนหรือบอทเพื่อน
Help! Help! Help!
ไกลไหมสีเหลืองโอ้ไกล
Help!
หลังคาเพื่อน หลังคามิดนะ
Awesome. Awesome.
เราตื่นเต้น <laughs> โอ้ยเงียบไปเลยตื่นเต้น เหลือ 2-2 เราจะเปิดเผยตัวตนไหม เรารอเพื่อนมาดีไหมครับ เพื่อนเราออกไปแล้วนะ2ตัว คือเขาบอก <laughs> เขาคิดว่า <laughs> น่าจะยิงไม่ได้ แต่เราจะเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ เราเป็น2ตัวนะครับ อยู่ใกล้ๆเราน่าจะเป็นเพื่อนกัน โอ้โหกินไก่ ไร้เลือด <laughs> โอเคนะครับ เราก็ ฆ่าศูนย์นะครับ ก็ชนะเพราะเพื่อนนะครับ <sighs> อยากจะลองอีกสักเกมหนึ่งแต่ กลัวคลิปมันจะยาว อันนี้ถือว่าเรายังเป็นมือใหม่นะครับ เราไม่ได้เล่นนาน กดไลค์ให้เพื่อนหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ใครชวนเรามาเนี่ย TG คือคนเมื่อกี้ไม่เอา นะครับ เดี๋ยวขอไป ซ้อมมือมาก่อนนะครับ เพราะว่าโอ้โห ตะกี้เนี่ยเราโดนยิงน็อก ครับ ไม่ได้สวนกลับเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลงไปคลิปหนึ่งก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อน เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ ก็น่าจะแค่นี้ครับ ก็ฝาก ติดตามช่องด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากจะแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ